Welcome Welcome to Australia. <laughs> เย้はい。ようこそ Welcome to Australia です。どうですか？
楽しい。
楽しい。
パパ、パパ、お、おもちゃですよ。
ไม่เอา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 
ママ、ママ、キスだよ。パパ、明日この電車乗りたい。
ไอ้โย 乗ろうよ乗ろう。いやขึ้นรถไฟนี้เข้าใจเข้าใจใกล้ถึงแล้วครับ Guest House มินิที่สุด
ผมมาที่ที่สุดสม
美味しかった。อะไรครับ เพียงอะไรครับ ภาษามนุษย์ต่างดาว
สวัสดีครับมาที่ผมไป
มาที่มาที่ผมอะไรเอาไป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 ไปสามนี่อีกโอเค
เอ้ยไม่ใช่เป็น
เกี่ยวแคปเทนแล้วเหรอโอ้ยโยโยอยู่ไหนครับตรงนี้
อยู่ที่ ซิดนีย์
ซิดนีย์นะคะ
อ่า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 ครับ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 จุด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 
เออยังไม่ได้เจอคังการูเนาะแต่ก็เพิ่งมาถึงครับ
จุด อ่าอ่า
เออจนกว่ามาเนี่ยโอ้โหหลายอย่าง
แต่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  ดูนั่นดูนั่นครับพักผม
เลยด้านกาอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ
ดู นั่นดู ดูนั่นครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้เป็นเรือของไพเรตครับบ๊ายบาย
ในที่สุดครับผมมาที่ออสเตรเลียได้แล้วคือครั้งแรกในชีวิตผมมา ออกมาทางประเทศจากญี่ปุ่นนะ ก็คือออสเตรเลีย ใช้เวลาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงวันนี้นะครับใช้เวลายี่สิบแปดปีผ่านมาครับ เมื่อก่อนนะวัยรุ่นครับวัยรุ่นคนเดียว เออทรงผมแบบ dread hair นะสมัยวัยรุ่นฮีโร่นะครับ จริง แต่ไม่คิดว่าครั้งที่สองเนี่ยผมมากับลูกนะครับคราวนี้ก็รู้สึก ประทับใจประทับใจไม่รู้ว่าจะเราเดินได้ยังไงเนาะลองดูลองดูว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> รู้ไปไหนแล้ว ว่าหายไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับหายไปแล้วอะ <laughs> ไม่น่าจะตกตะเลมั้ง ไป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 หายไปแล้วจริงๆอยู่ไหนละ อย่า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 
ติ้งทอง
เออ
My name is Captain.
キャプテン。
Captain Sano Hikaru.
いや。 <laughs> あれ、じゃん。おお。 <laughs> อากาศดีมากเลย โอเค乾杯。
ガッテキロハシバン。
乾杯。パパ、いただきます。うん。ああー、来たー。人すごいな。คนเยอะจังเลยวันนี้กันซากุระคีครับที่นี่来たね来たね来たね。อ่ะ乾杯もらおう乾杯もらおう
Okay.
じゃん。Cheers. ヒカルこれビデオ。 Chinatown in Sydney. โอ้ยคนเยอะมากเลย วันนี้นะครับ วันนี้มาช้อปปิ้งของฮิคารุนะครับฮิคารุเนี่ยนะผมขออธิบายนิดหนึ่งคือใน Sugoi Japan Fest สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับในอีเวนต์นะฮิคารุขายกระเป๋า ที่ตัวเองดีไซน์เองนะครับ แล้วก็ครั้งแรกเขาได้ทำงานนิดหน่อยนะทำงานดีไซเนอร์ครับ แล้วก็ได้ตังค์แล้ว แล้วก็เงินเนี้ยนะครับ เขาเนี้ยมาใช้ ช้อปปิ้งซื้อของสำหรับ souvenir ตัวเองครับ ฮิคารุจะเลือกอะไรเนาะพี่เอามาได้ครับ
This is yours.
Finally got
You got your tank. Thank you.
<laughs> Thank you very much. Thank you very much.
Bye. Come again.
Bye bye. She she give you discount. YouTuber, are you YouTuber? <laughs>
Is he?
Yeah, yeah, that's right. You check. <laughs> Sugoi Japan. This is me.
Wow. Okay.
Oh, thank you. Oh, you subscribe.
Wow. Wow. nine hundred K.
Oh, yeah, yeah.
Wow. Almost one million.
<laughs>
Wow. You're popular.
Yeah. When you travel to Japan, you can watch this one. But I speak Thai.
Ah.
<laughs> Actually, speak Thai.
No subtitle?
No, some, someone, someone. Yeah, you can watch.
Ah.
Thank you anyway.
It's not about, oh, it's, it's about traveling.
Yeah. Traveling in Japan
Ah.
and sometimes traveling in Thailand and this time Australia with my son.
Ah. Oh.
Yeah. Okay, got it.
Bye.
Bye bye. Catch.
There you go. Thank you, sir.
Thank you anyway.
Bye.
Give you discount for us. すごいเขาว่าลดราคาให้พิเศษเลยนะหกสิบห้า Australia ดอลนะเขาฮิคารุมีแค่ห้าสิบไงเขาก็เลยลดราคาเป็นห้าสิบโอเคเพราะว่าผมบอก story เขาว่าฮิคารุเนี่ยอ่าเขาเนี่ยดีไซน์เองนะขายกระเป๋าเองแล้วก็แฟนคลับช่วยช่วยเนาะ แล้วก็ฮิคารุก็ได้ตังค์นิดหน่อยก็ซื้อของฝาก souvenir ที่ฮิคารุอยากได้ก็คือฮิคารุ何何買って見して
これでかいロボット。
何買ったのこれ。わー、オッケー。わー、トランスフォーマーロボットタンクタンクロボット。うわ、すっげえ光るこれ。おめでとうございます。
これがかっこいいの。
<laughs> オッケー。かっこいいのอยากได้อันนี้ใช่ไหมโอเค
パパ、これかっこいい。
ハッピーだ。あ、これめちゃくちゃかっこいいじゃん。 <laughs> やった、光る。えい。いい。ヒカルดีใจจนถึงหน้านิ่ง <laughs> หน้านิ่ง 旬の顔か光る、旬の何か。ซื้อก่อน旬ดีกว่า旬旬旬ซื้อก่อน旬ครับเพราะว่าเขานี่旬มาไม่ได้ครับยานตัวเล็กไปเนาะ สำหรับสไตล์ Discover กัน เฮ้ยตุ๊กตาน่ารักจัง光るいいじゃんかわいいじゃん
うん。
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> อ๋อเยอะมากเลยเยอะมากเลยเยอะมากเลย อันนี้คนชมเลย Can I pay here? Oh, yeah, yeah. Yeah, thank you. 行こう、ヒカル。
これが自分のもの。
あよ。おー、ヒカル、ใจดีจังありがとう。じゃあ行こう。さあ、オープンしよう。OK。ヒカル。Got tank. Yes, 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 yes.
早く。
วันนี้อากาศสดใสมาก
早く。わ
ออกเรือไปท่องเที่ยว Okay, we are going to submarine. ヒカル。นี่คือความการความฝันของฮิคารุนะครับうわ、すごいんだけど、ヒカル、これ。
あと何さっきの、
Submarine。え
さっきのその何をさ、飛んだかじゃないの？
さっきの船、そうだね。今度忘れたね。いいよ、 Submarine。うわ、すごい Submarine。ヒカル気をつけてください。Watch your step. なんで水に沈むかと敵に見見られないためじゃん。
え、本当に敵を倒すの？
倒すためだよ、これ。倒すためだよ。そうだよ。
え、じゃあなんでさ、ミサイルが中に入ってる、ミサイルの中に入ってるとさ、自分、自分が爆発しますよ。
うん。そうだよね。
なんで？
あ、先見に行く？先っぽ。こっち行っちゃうとほらもう帰んなきゃいけない。先行こう。
あ
なんか อยากจะถามอะไรครับ
Might be, they can do the whole lot in half an hour. It's extraordinary.
サブマリンぶっ壊したい。
Yeah. Well, half a ton, there's four hundred and forty individual cells.
<laughs> 壊したサ マ リ
They're half a ton apiece, the vessel.
だってサブマ リン が丸 ごとで
They went in two big banks from there
船を爆発 さ せる。
all the way down to the control room,
ー。
sitting on wood,
อยากรู้ว่า
wood pallets.
ขึ้นได้กี่คนไหมเรือนี้ Yes, question.
Yeah.
How many people can stay here in
sixty-eight.
sixty-eight?
Yep.
ろ くじゅう はちにん、ろくじゅうはち คน
You see all the boats
ろくじゅうは ちคน
when you're walking through the boat.
Okay. So sixty-eight people can stay, sleep here.
Yeah, yeah, on board, yes, yeah, yeah, yeah.
On, on the boat, right? Okay.
Okay, what can you see?
What do you see, ヒカル。ん何が見えますか？ เรืออะไรได้ไหมครับ <laughs>
Hmm, I'm I'm the captain. I'm waiting for your report. A bit, a bit slow.
はい、どうですかって。キャプテン。これこれキャプテン。
なんか見えたよ。
あ
見て見て。
あ、ああ、 view ね。 Outside view. OK, OK.
なんか見えてる。
ああ。
あっちを打ってばいい。
タワー見えるでしょ。うん。So we can see the real view from here, right?
Yeah, yeah, the real one.
Okay.
Um, this is so you can see outside when the submarine is under the water,
Uh-huh. Yeah.
and the submarine can come to about five meters beneath the surface.
Five meter this. Okay.
Put up the periscope,
Ah, okay, okay.
see outside. They have two.
Mm.
This one is for up close.
Uh-huh.
This one is for long, long distance.
Ah, okay.
And this one is automatic. So the man sits here on the seat. There's these two pedals.
Uh-huh.
He presses the pedals and the whole periscope rotates.
Ah, I see.
So he goes round and the periscope goes round,
Use this one. Ah. Ah.
and they can see three hundred sixty degrees on the surface.
Ah, okay. Oh, that's right.
This one is like in the movies, uh,
Uh-huh.
operated by hand
Okay, okay.
down.
So this is control, control center.
Control room, yes.
ああ、光これね。二つ、こっち近い距離、こっちが遠く見れるんだって。
So you're from Japan?
Yes, from Japan.
Oh, very good.
Oh, you, <laughs> you know Japanese?
Well, I can recognize the language, I can't speak it. When I hear it, I think, ah, this is Japanese.
Ah, <laughs> yeah, I can see. <laughs>
これ何？
これも一緒だって、これ。
見たい。
見た。これ見れない、これ見れない、これだけ。Thank you very much anyway.
You're welcome.
โอเค寝ていいよって。
え
寝てみ、この下で。
Oh, you can get the bottom. Yes, there you go.
イエーイ。
狭すぎだ。だけどこれ何？私だ。
出してるね。がどうでしたか？どうでした？ความรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุก
ชอบไหมสนุกไหมใหญ่กว่าที่คิดไหมหรือว่าเล็ก
และ
เล็กเนาะเออแคบเนาะไอ้ก็ cooking time ครับ ที่เราพักนะครับ มีห้องครัวให้ใช้อะครับแบบนี้ ทุกคนนะทำอาหารกันโอเค เราก็เนี่ยแหละทุกคนใช้ตู้เย็นแบบนี้นะครับตู้เย็นแบบนี้ เพราะว่าเราอยู่ที่ backpackers stay ใช่ไหมครับ ก็เลยป้าป๋าก็ทำอาหารกัน โอเคครับเลยเครื่องครัวก็มีให้ให้ใช้แบบนี้นะมีให้ใช้แบบนี้ครับ
全然見えないよ。
วันนี้ฮิการุกับป้าป๋าทำอะไรครับฮิการุทำราเมงญี่ปุ่นคิดถึงอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับทำอาหารว่าออสเตรเลียเนี่ยอาหารค่อนข้างแพงครับราคาค่อนข้างแพงอะไรทำราเมงกันเย้ราเมงไม่มีผักไม่มีชาชู <laughs> โดดครับ <laughs> อร่อยไหมครับใช้ได้ไหม Good not ไม่ good
暑い。
<laughs> รอ ทุกคนก็ทำอาหารกันที่นี่แหละครับเนาะก็นักศึกษา มักจะมานักศึกษาพักแบบนี้แล้วก็ ประหยัดค่าอาหารนะเนาะอืม สมัยパパฮิโร่นะครับอายุยี่สิบต้นนะ ก็อยู่พักแบบนี้แล้วก็ทำอาหารกันเอง แต่ไม่ได้ทำราเมนนะตอนนั้นทำอะไรนะ ทำสเต็ก นั่นแหละครับใช่ตอนนั้นเราทำผมว่าฮิโร่ใช่ไหมไปซื้อปลามาร์เก็ตอยากกินเนื้อ ซื้อเนื้อแล้วก็ย่างเอง หนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์นะ วัวนะแพง เนื้อแกะนะครับ ราคาถูกกว่าก็เลยผมซื้อเนื้อแกะแล้วก็หนึ่งดอลลาร์หนึ่งจุดห้าดอลลาร์ของ ออสเตรเลียดอลแล้วก็ทำอาหารแบบนี้ ที่ก็เลยประสบการณ์ด้วย どうですか
ねえ、ふーってやってよ。
ฮะ อร่อยไหม กินโทคุชิมะราเมนที่ออสเตรเลีย いただきますいただきますอืม อร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้ ซุปอร่อย เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไร เรียกว่ายังไงสินค้าดี อร่อยครับ อร่อย ไม่ใช่
对。
แค่นี้เลยเหรอโอเค โอ้ โห 変身してから変身โอ้ ว้าว ทำงานเองซื้อเอง รักษาดีๆนะครับฮิคารุคุงโอเค はい。